ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเด็กหญิง
เด็กหญิงธนพรมาศเมฆค่ะ น้องหมอนทองนะคะ ค่ะอ่าสำหรับน้องหมอนทองนะคะ วันนี้จะมาแสดงอะไรคะ ค่ะ น้องบอกว่าวันนี้จะจะมาแสดงสวดมนต์ค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะการสวดมนต์ของ
ค่ะจบไปแล้วนะคะ ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะอ่า
ของน้องหมอนทอง ต้องตั้งใจฟังจริงๆค่ะ เมื่อกี้ได้ยินอยู่นะคะได้ยิน
ใช่ค่ะ ค่ะได้ยินค่ะ